สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ เป็นขบวนรถ ขบวน722ครับก็กำลังจะผ่าน ก็มาแต่ไกลครับ ยาวครับขบวน722ลำนี้ยาวประมาณ400เมตร ก็ภาพจะไหวนิดๆนะครับเพราะว่า ไม่ได้ตั้งขากล้องนะครับ ก็เป็นรถสินค้าครับ ขนส่งสิ่งของแล้วก็เป็นปูน TPI นะครับ ก็ผ่านไปแล้ว ครับ FC ท่านใดเข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่เลยครับ